เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมามีรายงานว่ามีการพบเห็นการโอน shiba หลายครั้งการโยกย้ายที่น่าประหลาดใจของ shiba inu ไปยังกระดานแลกเปลี่ยน Binance ข้อมูลที่ได้รับจาก Ethereum Scan ที่แชร์บน Twitter โดย Shiba Pay แสดงให้เห็นว่าในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานั้น วาฬได้ส่งโทเค็น shiba inu ไปยังกระดานแลกเปลี่ยน Binance ตรวจพบธุรกรรมขนาดใหญ่ทั้งหมด 4 รายการ ยอดรวมแล้วเกือบ 8,000 ล้าน shiba รายละเอียดของพวกเขาแชร์บน Ethereum Scan ธุรกรรมเหล่านี้เกิดขึ้นหลังจากที่ CEO ของ Binance ที่มีชื่อว่า CZ ได้ทวิตว่าสถานการณ์ที่มีการถอนเงินจำนวนมากจาก Binance Wallet มีความเสถียรไม่มากก็น้อย และเงินฝากเริ่มกลับมาที่ Binance Wallet แล้ว นอกจากนี้เองมีการกล่าวถึงธุรกรรม 4 รายการแต่ละรายการมีมูลค่าตั้งแต่ 150 พันล้านถึง 207.8 พันล้าน shiba จำนวนมาก ถูกฝากไปยัง Binance Wallet จากที่อยู่ที่ไม่รู้จักก้อน shiba นี้มีการประเมินไว้อยู่ที่ 1,846,227 ดอลลาร์ เหรียญมีมอีกก้อนที่คล้ายคลึงกันนั้นถูกย้ายไประหว่างกระเป๋าเงินนิรนาม และในที่สุด shiba มูลค่ากว่า 1,336,500 ถูกส่งกลับไปยังกระดานแลกเปลี่ยน Binance อีกครั้ง เมื่อวันที่ 14 ธันวาคม CZ CEO ของ Binance ได้ทวิตเตอร์เพื่อประกาศว่าสถานการณ์เกี่ยวกับการถอนเงินจำนวนมหาศาล จากกระดานแลกเปลี่ยนนั้นมีความเสถียรและเงินฝากเริ่มกลับมา U-Today รายงานว่าณจุดหนึ่งมีการไหลเข้าสุทธิของ Ethereum อยู่ที่ราวๆประมาณ 800 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ในวันก่อนหน้านี้นักลงทุนและนักเทรดได้ทำการแลกเปลี่ยน BNB และ BUSD เป็นโทเค็น Ethereum และ ERC20 เพื่อถอนออกไปยังกระเป๋าเงินเย็นหรือกระดานแลกเปลี่ยนอื่นๆ ราคาของ BNB ลดลงอย่างมาก ภายใน 1 วันมีการถอน crypto มูลค่าเกือบ 2,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และในเวลาปัจจุบันราคาของเหรียญ shiba inu นั้นซื้อขายกันอยู่ที่ 887 มีศูนย์นำหน้าอยู่ทั้งหมด 5 ตัวต่อค่าเงิน US ดอลลาร์ ทางเทคนิคแล้วมีแรงขายค่อนข้างที่จะรุนแรง CDC Action Zone ยังคงอยู่ในโซนสีแดง เรายังคงมองว่าจุดแนวรับที่สำคัญอาจจะมองว่าเป็น 750 มีศูนย์นำหน้าอยู่ 5 ตัวต่อค่าเงิน US ดอลลาร์